สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ตลาดสังกะสีนะฮะสมุทรปราการนะฮะใกล้ๆบ้านผมนี่เองนะฮะผมขับรถมานะมาถึงนี่ประมาณ 5:30นะ ก็เดินประมาณชั่วโมงกว่านะครับก็แล้วผมก็กลับที่เห็นเมฆครึ้มๆอยู่นะก็คือเมฆฝนนะฮะแล้วก็พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินแล้วนะกำลังจะตกดินแล้วอันนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นโซน เสื้อผ้านะโซนเสื้อผ้า นะครับเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินเข้าไปข้างในแล้วก็จะไปดู ของมือสองนะก็จะเป็นพวกนาฬิกานะครับนาฬิกาแขวนผนังนะครับผมมาดูนาฬิกาแขวนผนังนะ มือสองนะฮะที่ก็สวยๆแล้วก็ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้นะที่บ้านผมมันเสียนะก็คือแฟนไม่ชอบนะ แฟนไม่ชอบเขาจะเลือกเองนะ ครับแต่ผมก็ได้ของที่ไม้ที่มือมาคือเหรียญนะคือเหรียญแล้วก็ของกินนิดหน่อย นะของกินนิดหน่อย นะครับก็ดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศคนก็เดินกันเยอะนะเลือกกันนะนาฬิกา แล้วก็ถ้าใครมีพระก็เอาหาซื้อกรอบนะเนี่ยอันนี้เป็นกรอบ เงินหรือกรอบดีบุกผมไม่แน่ใจนะเป็นกรอบพระเก่านะเขาจะขายกันอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกามือสอง นะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องมือแล้วก็ของเด็กเล่นนะของเด็กเล่นเก่าๆนะครับที่ยังสามารถ เล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็เครื่องมือใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านขาประจำผมจะมาดูประจำเลยนะก็จะมีพวกนาฬิกาที่เขาขายนะแล้วก็มีพระนะมีพระ มีเหรียญกระสาบ แล้วก็มีแว่น นะมีแบงก์เก่าๆนะ ครับ เสื้อผ้าก็เยอะนะเสื้อผ้าก็เยอะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เยอะนะครับ เครื่องใช้ เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็มีนะ เครื่องเสียงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับมือสองทั้งมือสองทั้งมือหนึ่งสวยๆนะมือหนึ่งดีๆนะถ้าใครไม่ติดยี่ห้อก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ดีหน่อยนะฮะแดดร่มลมตกแดดไม่แรงนะมีเมฆบังให้อยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงมือสองนะกางเกงมือสองนะครับ กางเกงมือสอง ใครชอบอันไหนไซส์อันไหน ชอบไหนก็มาเลือกเอาได้เลยนะครับไม่แพงนะไม่แพงไม่แพง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นนาฬิกานะนาฬิกาเบกดินนะ เลือกเอาเลยตามใจนะ10 บาท20 บาทนะ ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ใส่ถ่าน มันก็จะมีใช้ได้ไปใช้ไม่ได้อยู่ในตัวเดียวกันนะในกองเดียวกันนะครับใส่ถ่านเปลี่ยนสายใหม่ ขัดให้ดีนะฮะก็สวยแล้วนะครับก็สวยแล้วใช้ได้แล้วนะครับ นะครับ ของที่เห็นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันใช้ได้นะบางบ้านเนี่ย เขาไม่ใช้นะเป็นของเหลือใช้เขาเนี่ย นะครับเขาก็ ขายเป็นขยะนะครับหรือ บริจาคนะฮะบริจาค นะครับ ทั้งเสื้อผ้าทั้งทุกอย่างนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปบริจาค เขาจะมี รถรับบริจาครถรับซื้อนะรถรับซื้อของเก่านะ แล้วไอ้คนที่เขา อยู่กับตลาดของเก่าพวกนี้เขาก็ รู้แหล่งใช่ไหมเขาก็ไปรับเหมารับเลือกรับซื้อกันแล้วก็มาขายเพิ่มมูลค่านะครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่โซนอาหารแล้วผมก็ได้บาร์บีคิวมา4ไม้เมื่อกี้เห็นบาร์บีคิวนะ ขายดีมากเลยนะแล้วก็หมูแผ่นเนี่ยตอนนี้ผมก็ใกล้จะกลับแล้วเนี่ยตอนนี้ผมกลับ จะเดินมาถึงที่รถแล้ว นะครับ นะ ก็ที่เห็นนะรถวิ่งฉิวๆอยู่ตรงนะที่เห็นอยู่ข้างบนนะ ก็เป็นทางด่วนนะทางด่วนก็คือทางด่วน ไปพระรามสองนะไปพระรามสอง ขาเข้าและขาออกนะ ขาเข้าและขาออกนะลงเทพรักษ์กับ บางพลีนะครับแล้วก็ไปลงบางนา นะครับ โอเคผมขับมอเตอร์ไซค์ไปนะตอนนี้ก็สตาร์ทรถสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาให้เที่ยวชมใหม่นะบ๊ายบาย
ที่เดินมา ได้อะไรนะครับก็ได้อันนี้ติดไม้ติดมือมานะครับ สนใจกล่องนะ เหรียญ ของเดิมอ่ะมันจะเป็นปี60ทั้งหมดเลยนะ ผมก็เอาที่เห็นอยู่เนี่ยคือของเก่าที่ผมเก็บสะสมไว้นะเอามาใส่ใหม่ นะครับเอามาขัดแล้วก็มาใส่ใหม่ นะครับเป็นปี2549นะฮะ ของเดิมเป็นปี2560ผมก็ออกไปแล้วนะครับก็คือจะแตกต่างกันอีตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงเหรียญ2บาทเนี่ยเหรียญ2บาทของเดิมเลยที่อยู่มากล่องนะ มากล่องนะ จะเป็นสีทองเหลืองเนี่ยสีแบบเนี้ยนะสีทองเหลืองนะครับ อันนี้ผมเป็นสีเหรียญทองบาทสีเงินนะเหรียญทองบาทสีเงินผมเอามาใส่แทนนะครับก็แตกต่างอย่างนึงก็คือปีนะเป็นปีอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเหรียญ10บาทเหรียญ5บาทเหรียญ2บาท เหรียญบาท แล้วก็เหรียญ50ตังค์เหรียญ25สตังค์นะฮะ ก็เป็นปี2549นะครับทั้งหมดเลยทั้งชุดเลยทั้งหมดเลย นะครับ นะ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวหาผมโกหก นะครับเดี๋ยวหาผมโกหก เนี่ยให้ดูนะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ ถ่ายเข้าไปใกล้ๆนะ2549ทั้งหมดเลยนะครับ ในท้องตลาดนี่พศนี้จะหาไม่ค่อยได้นะ ก็คือเหรียญดีๆจะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เนี่ยเหรียญของรัชกาลที่9นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่10หมดเขาเก็บหมดแล้วนะฮะ เก็บหมดแล้วนะครับ นะก็สวยดีนะเก็บเป็นที่ระลึกนะครับเก็บเป็นที่ระลึก เหรียญผมเก็บไว้เยอะนะฮะเรียงพศเนี่ย เรียงพศผมเก็บไว้เยอะ นะครับ ก็เอาไปทำรูป ที่เห็นไหมที่อยู่ใน YouTube อ่ะที่ผมทำเป็นรูป วงล้อธรรมจักรนะผมก็เก็บเหรียญเอามาของรัชกาลที่9เอามาทำนะเป็นรูปนะ จินตนาการ นะครับก็โอเคนะครับก็คือที่เดินมาเนี่ย ก็คือ ได้อันนี้มานะฮะแล้วก็ได้ของกินมาติดไม้ติดมือเหมือนนิดหน่อย นะครับ